สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับเคยเสนอนะครับวิดีโอต่างๆเยอะแยะมากมายให้คุณผู้ชมได้รับชมมานะครับ ตั้งแต่ทำ YouTube มานะครับ ก็มีหลายสไตล์นะครับ หลายเรื่องนะครับ แล้วก็ทำแบบสำรวจมาแล้วว่าคุณผู้ชมชอบแนวไหนมากที่สุดนะครับ ผลสำรวจก็ออกมาแล้วว่าแนวทั่วไปนะครับ รองลงมาก็จะเป็นแนวท่องเที่ยวนะครับ แต่สำหรับช่องนี้นะครับกำเนิดขึ้นมาจากนะครับ เราทำเกี่ยวกับทางด้าน ไอ ที นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรีวิวนะครับ โทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็แนะนำเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อรูปหรือว่าการทำเกี่ยวกับ YouTube อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่นำเสนอมานะครับ มันก็มาถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ เราก็จะต้องหาแนวทางที่เราถนัดแล้วทำแล้วมีความสุขมากที่สุดนะครับ เพื่อนำเสนอกับคุณผู้ชมต่อไปนะครับ วิดีโอนี้ก็จะเป็นการเท้าความนะครับ แล้วก็ประมวลผลต่างๆที่เราเคย ถ้าเป็นการท่องเที่ยวก็คือเราไปที่ไหนมาบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็จะโยงมาที่บ้านที่เราอาศัยอยู่นะครับ การที่จะทำ YouTube ได้นั้นก็คือเราทำจากสิ่งที่เราชอบนะครับ สิ่งที่เราถนัดทำแล้วมีความสุขทำแล้วไม่เดือดร้อนคนอื่น แล้วก็ทำแล้วได้ช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะครับ ช่วยเหลือคนอื่นก็คือ หนึ่ง เราเป็นกระบอกเสียงนะครับ เป็นนักรีวิวนะครับ ก็คือเป็นสมมุติว่าบริเวณที่เราอยู่นะครับ สภาพแวดล้อมหรือว่าอาชีพอะไรต่างๆนานานะครับ สถานที่ท่องเที่ยวอย่างเงี้ย ถ้าเรานำเสนอสิ่งเหล่านั้นปุ๊บ มันทำให้ชาวบ้านนะครับ เขาได้รับผลกระทบคือผลดีตามไปด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราไปสถานที่แห่งหนึ่ง แล้วเรานำเสนอสถานที่นั้นๆนะครับ แล้วก็ทำให้คุณผู้ชมทั่วโลกได้เห็นสถานที่นั้นๆ ออกสื่อสายตาคุณผู้ชมผ่านสื่อ YouTube นะครับ เขาเกิดความสนใจแล้วก็มาเที่ยวนะครับ มันก็จะเกิดการ จับจ่ายบริเวณนั้นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารที่พักโรงแรมต่างๆนะครับ การจราจรการคมนาคมอะไรพวกนี้ก็จะมีผล คือได้ประโยชน์เป็นระบบ ไปหมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีนะครับ ข้อดีในการที่เราเป็นคนนำเสนอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเพณีวัฒนธรรมสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆทางด้าน ไอทีนู่นนี่นั่นนะครับ มันจะมีผล ไปหมดเลยนะครับ อันนี้แหละที่ที่เราบอกว่าทำแล้วมีประโยชน์นะครับ ทำแล้วทำให้คนอื่นได้รับผลประโยชน์ จากผลงานของเราไปด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเราก็มีรายได้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ วิดีโอนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมีการพาชมธรรมชาตินะครับ สิ่งใกล้ตัวนะครับ อะไรก็ตามที่เราไปถ่ายทำเรามีความสุข เรานำเสนอคุณผู้ชม ตามนี้นะครับ มันไม่เดือดร้อนใครนะครับ ก็แสดงว่าเราทำตามวัตถุประสงค์ บรรลุวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้แล้วนะครับ จากนี้ไปเราก็ดูคลิปต่อนะครับ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดติดตามให้กำลังใจตลอดมานะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก่อนจะไปดูคลิปต่อไปนะครับ เราก็มาดูคลิปนี้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากครับ เจอกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ อันนี้คือมะละกอฮอลแลนด์นะครับ นี่มันสุกแล้ว นี่ ฮอลแลนด์ มะละกอฮอลแลนด์ อันนี้ก็ฮอลแลนด์นะครับ อีกต้นหนึ่งมันแยกออก มันแยกออกจากกัน มีสองต้น อัปเดต นะครับ ตั้งแต่รอบที่แล้วที่เราถ่ายมันเป็นต้นเล็กๆ ตอนนี้มันโตแล้วนะ นี่ สลัด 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 ใครที่ชอบกินอาหาร คลีนคลีนนะครับ นี่ อันนี้ไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆนะ เพราะว่าปลูก เอง ไม่ ไม่เคยฉีดสารเคมี มีแต่ใส่ปุ๋ยคอกแค่นั้นเอง และนี่ก็คือป่าหวายนะครับคุณผู้ชม ป่าหวาย ที่เอาไปแกงนะนี่ ชนเผ่าผู้ไทยจะชอบ มากๆยอดอ่อนมันนะเอาไปแกง นี่ ปกติแล้วมันจะดกกว่านี้นะ ลำไยนอกฤดู ปีนี้มันเป็นอะไรไม่รู้ ปีนี้ไม่ค่อยดกเลย เขาบอกว่า หวานมากๆครับคุณผู้ชม มันเป็นลำไย นอกฤดูมันก็เลย เขาเรียกว่าอะไร ความหวาน ความหวานมันจะเยอะกว่าลำลำไยปกติ เพราะลำไยปกติมันจะเป็นหน้าฝน อันนี้มันจะเป็น มันอยู่ในหน้าหนาวอะ อาหารที่มัน หาได้มันจะน้อยกว่า ก็เลยสะสมความหวานไว้เยอะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับคุณผู้ชม นี่แหละ ธรรมชาติใกล้ตัวเรานะครับ มีแค่นี้ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆที่นี่ก่อนใคร ที่นี่จะมีคลิปหลากหลายไม่ว่าจะเป็นทางด้าน ไอ ที ท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ทั่วไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดติดตามนะครับ เจอกันคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ทักทายคุณผู้ชมหน่อยเร็ว บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายเร็ว ยกมือขึ้นบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย เร็ว บ๊ายบายเร็ว อย่าทำหน้างงสิ บ๊ายบายคุณผู้ชมก่อน เร็ว นั่นก็กินอย่างเดียวครับ กินอย่างเดียวครับ